สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มาชมดูครับผม Power Amp ปู่ทวดครับผม นะฮะ Power Amp ปู่ทวด <laughs> ของค่าย รูยุน โอ้โห สองแท่นครับผม เหมือนกัน แต่คุณสมบัติต่างกันครับผม อันนี้สวิตช์เปิดปิดข้างบนอันนี้ เปิดเข้าครับผม AC DC 220 โวลต์ 220 โวลต์ มาลองวัตต์ 60 วัตต์นะฮะ 125 โวลต์ แต่น้ำเสียงต่างกันครับผม ตัวนี้จะออก ไปกลางๆแหลมๆนะตัวนี้ 60 เฮิรตซ์ H มันคือเฮิรตซ์หรือเปล่าผมไม่รู้นะ 60 H power 60 วัตต์ นี่ออกจะ ใส่ตู้กลางตุ่มๆอยู่เหมือนกันครับผมตู้ นะฮะ เป็นรุ่นเก่าครับผม 2,000 บาท ตัวละ 2,000 บาทครับผมไม่รู้จะถูกจะแพงเพียงไรครับผม นะ หัวคับฮอนครับ ไม่รู้คุณสมบัติมันจะแต่มันก็เก่าแล้ว volume ก็ volume ยังนิ่มอยู่นะฮะขนาดเก่าๆแล้วนะฮะ volume ยังนิ่มอยู่ครับผมนะ ลื่นอยู่ฮะ พ่อเก็บใส่ถุงปุ๋ยไว้ฮะ <laughs> กลัว พวกแมงสาบพวก จิ้งจกเข้า นานมากแต่ volume ยังลื่นอยู่นะ แต่ไม่รู้มันจะเสียหรือเปล่านะแต่ตัวนี้ฝืดเนี่ย เก่าเก็บครับผมนะ น้ำหนักก็ โอ้พอสมควรอยู่นะฮะ เดี๋ยวผมเปิดด้านหลังเดี๋ยว ยกด้านหลังมาดูกันครับผมว่าคุณสมบัติมัน ตัวบนนี่60นะฮะ เขียน60วัตต์ ไม่รู้จะเคิร์ดหรือเปล่า60 H 60วัตต์นี้125วัตต์ ค่ายเดียวกัน เดี๋ยวดูด้านหลังครับผมยกแป๊บหนึ่งครับ ครับนี่ด้านหลังครับผม ไม่มีอะไร มีแต่ ใส่ลำโพงครับไม่รู้ตัวนี้ หม้อแปลงลายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ70โวลต์กับ100โวลต์ มี12โวลต์ DC 12โวลต์ ฟิว2ชุดแตกแล้วครับอันหนึ่ง ฟูมากเก่า ตัวเสียบ ฟิว2ชุด แตกแล้วหนึ่ง นี่เหมือนกันครับผม ฟิว2ชุด ไฟ12โวลต์ ไฟ12โวลต์16 16 8 4 <laughs> นี่ลงได้แค่4โอห์มครับผมนะฮะ ลงได้4โอห์มฮอนก็4ปากครับฮอนตัวหนึ่งมัน16โอห์มนี่16โอห์มเข้าตรงนี้เลย1ฮอน1ตัว ผมก็ไม่รู้นะก่อนนะครับก็ใส่4อัน16มันน่าจะทนกว่ามันทำไมไม่ได้ดังเนี่ยอะไร16เป็นของฮอนครับ1ปากครับผมฮอน1ปากมัน16โอห์มนะ2ปากมันก็ เป็น8โอห์มครับ4ปากมัน4โอห์มเนี่ย ตัวนี้ผมก็100โวลต์ไม่รู้ ใส่หม้อแปลงลายหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับไม่เคยใช้ตรงนี้เลย นี่ใส่ฮอนครับผมนะ4ปาก1ตูดนะฮะ1ตูดนั่นแหละ ตูดหนึ่งมันมี4ฮอน4 4ปาก ถ้าเราตูดละปากก็4อันนะฮะ ตัวนี้เหมือนกันครับผม 6 16เหมือนกัน16 8 4ด้านหลังเหมือนกันครับแต่คุณสมบัติต่างกัน ข้างบน60ข้างล่าง125ครับผมแล้วผมเปิดด้านในดูครับผม แป๊บหนึ่งครับผมแชบก่อนเลยครับผม ครับเปิดแล้วครับผม ให้แท่น60 วัตต์ครับโอ้ รุ่นเก่ามากจริงๆครับผมนะ หาประโยชน์แทบจะไม่ได้ครับผม มีจานบิน2คู่ครับ จานบิน2คู่ ถังน้ำ2ถัง ถังน้ำ2ถัง แทบจะไม่มี สิ่งที่จะทำเป็นประโยชน์ได้เลยครับ <laughs> มันเป็นรุ่นเก่ามาก สองคู่ครับฝั่งละคู่นี่ ฝั่งละคู่สองคู่นั่นแหละน่าจะเป็น มันเป็นโมโนนะ สองคู่ นี่หนึ่งคู่ นี่หนึ่งคู่ นะ ระบบก็เป็นแบบเขาวงกตนะ โมลายหนึ่ง อาศัยพลังขับ จากหม้อแปลงด้วยครับผม เป็นรุ่นเก่าจริงๆนะ แทบจะหาประโยชน์ไม่ได้เลย นี่60ครับผมรุ่น60วัตต์นะเดี๋ยวผมจะเปิดรุ่น125วัตต์นะฮะด้านในให้ดูครับผมแป๊บหนึ่งครับแชปเลยครับตัว122 125วัตต์ ตัวนี้ โอ้ซิงก็ดูดีครับตัวนี้ครับผมนะ เป็นทรานซิสเตอร์ เบอร์เล็กนะ เบอร์เล็ก4คู่ นะทรานซิสเตอร์เล็ก1 2 3 4นี่1 2 3 4ตัวนี้ขาหลุดแล้วนี่ เปิดไม่ได้นะนี่ปั้วเลยนะเนี่ยตัวนี้ขาหลุดเลย ตัวเล็ก4คู่ฝั่งนี้4คู่ก็ถือว่าแรงกว่าตัว60วัตต์ครับผม แต่มันเป็นทรานซิสเตอร์เล็ก ก็ถือว่าโมได้อยู่ครับผมนะฮะ ให้มัน แรงขึ้นหน่อยนึงก่อนใส่ตัวใหญ่ เบอร์ใหญ่ขึ้น นะ เบอร์ใหญ่ขึ้น เตอร์หลุด หม้อแปลงก็เหมือนกันครับผมนะ หม้อแปลงเหมือนกัน แนวทางตัวนี้ก็ เปลี่ยนทรานซิสเตอร์ให้ตัวใหญ่ขึ้นนะ ฮะ ทรานซิสเตอร์ให้ตัวใหญ่ขึ้น ตระกูล D1047 อะไรมั้ง D1047 ไม่มีพัดลมนะ <laughs> ไดโอด ขับพาตัวน้อยนี่ คู่หนึ่ง เนี่ย ขับพาหนึ่งคู่ แต่เขาก็ทำเอาเงิน โอ้สุดยอดนะ สุดยอดสุดยอดสุดยอดเหมือนกัน ประมาณนี้นะครับผมตัวนี้ก็ น่าจะเกียร์ไม่รู้นะ <laughs> จะผูแล้ว จนชำรุดตรงนี้นะนี่ เปิดไม่ได้แล้วเนี่ยเปิดปั้วเลย ควันขึ้นเลยเพราะว่า จนรุด ประมาณนี้นะครับผม Power Amp ปู่โสม เก่าแก่ ของค่าย ลุยน ของค่ายลุยนโอ้โหมันโดดทนมาก <laughs> ตัวนี้125 วัตต์ ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับผม เอามาให้ชมครับผมใช้กับสำหรับฮอนครับผม4ปาก ครับผมขอบคุณครับที่รับชมคลิปวิดีโอครับผม
ขอขอบคุณนะครับผม สำหรับท่านผู้ชมที่รับชมในช่องสายทานซาวด์ channel ครับผมขอบคุณครับ